5, 4, 3, 2, 1. We will arrive at the cell matrix soon.
เฮ้ย เย่
Device will be offered to keep you from direct death.
ว่ามึงขึ้นมาหลายอันจังอะ
Battle.
อ้าวกูยิงใครวะเนี่ย
เฮ้ย
Next stage begins.
เฮ้ยใครดาว
เฮียตัวมันยังกระพริบอยู่เลยอ่ะ
มันไปหาแล้วมันไปหาแล้ว
ทำไมตัวมันเป็นสีแดงกระพริบอ่ะมันมาตาชั่วคราวเหรอ
เยอะมาก เฮ้ยเหี้ย กูลงมาแล้วนะ อยู่ตรงไหนกันมันเดี๋ยวไปรับ
เออ เฮล ไอ้ท็อปอยู่ไหนวะเนี่ย มึงบินลงไปไหน
มึงลงมากันยัง
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหอยู่โคตรไกลเลยซาด
เอาไอ้เหี้ยก็มึงลอยไปนู่น กูตายก้อนไง
ข้างๆกูมีตัวด้วย
เนี่ยไปรับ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 
อ้าวกูลงถึงก่อนงี้มึงก็สวยดิ
นี่ไหนกันวะไอ้เหี้ย
เอ้า สอง
เฮ้ยเบอร์สองยังไม่ตายมั้ง
We will arrive at the cell matrix soon.
มาแล้ว เราจะเป็นแชมป์บนยานกัน
Keep you from direct death.
อะไรต้อง30 กว่าเมตรอยู่ไหนวะน่ะ
เออมานี่ทางนี้ มา มายิงไอ้พวกนี้เอา
คนละฝั่งเลย
เราไม่ต้องไปยิงกับใครใช่ไหม
ยิงดิเดี๋ยวมีคนเข้ามามันก็ต้องยิงอ่ะ
เอองั้นดักคนละมุมดักคนละมุม
มา
Final stage.
เอาแล้ว
เฮ้ย
เชี่ยแล้ว
ปอบเอิร์ธปอบเอิร์ธ เอิร์ธข้างหลังระวังข้างหลัง เออเขาวัด ระวังข้างหลังนะ ระวังข้างหลัง เก็บข้างล่างมากเลยอ่ะ นั่ง
ไปดิ
ใช่
หนึ่งตีเนาะ
อ้าวแล้วผมไปเกิดที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไอสัตว์เอ้ย ไปเกิดด้วย
ตรงไหนยิงพวกมึงวะ
ปัง มามามา เอิร์ธ เอิร์ธ ตายไวมาก เขา มาแล้วมาเกิดที่แล้ว
อยู่ไหนวะ ระวัง
เก็บไม่ได้เลยแม่งมันที่เลย
ไปครับ
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
สิ
ไปที่ไหนวะ
Cell matrix is about
พวกมึงอยู่ไหนกันวะ
นี่เกิดอะไรล่ะ น้องบนกันเหรอ เอาปิดแล้วอ่ะ
เอ้าจะปิดแล้วทำไมอ่ะ
เอาไม่ทัน
เอ้าเฮียบิน
โอ้
ไปเฮ้ยไม่
ไอ้เหี้ยไปไหนดีวะ ไปไหนดีวะ
กลับไป
บ้านนี้แล้วกัน
Marked a location.
บ้านไหนบ้านไหน
เอาไหม
เออ บ้านนี้
เนี่ยมึงเห็น mark ไหมเนี่ย
เดี๋ยวตกไงตก ขึ้นเรือ
โอเคโอเคโอเค ตรงโกดังสองตัวบอกว่าที่เห็น
สองสามตัว
เฮ้ยไปแล้ววะ
ไม่ให้ห้องน้ำมา
เฮ้ยมานี่เว้ย มานี่ป่ะ
มาวะ
ให้มันขึ้นมาอยู่อย่างเงียบ
มาแล้ว ตาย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 
เฮ้ยโดนระวังระวังระวัง โดนตัวนี้
โอเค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 
ตายหมดเลยใช่
ได้
ใช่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  เอ้า
สวย ตรงไหนวะ
ตายเลยป่ะ
นี่
Marked a location.
ยังมีเพื่อนในตัวจะวิ่งมาช่วย
โอเคโอเค เดี๋ยวดูเฮ้ย
แต่สองตัว
เฮ้ย
เขาบนเขาครับ
ตอนไหนวะ
เขาซ้ายมือเขาป้าไม่ใช่
Help!
ไอ้ลงคู่เลยเหรอ
เชี่ยแล้ว
Watch out!
เดี๋ยวกูลง เองเฮ้ย
Watch out!
กูอยู่ไหน
โอเคกู cover ให้อยู่
ตรงควันน่ะมีตัวหนึ่งแล้วก็บนเขาตัว
เออมึง
ดูขวาไปให้ก่อน
เฮ้ยระเบิดกระเด้งไม่ถึงวะ
เฮ้ยตัวขวาวิ่งเออสวยเหลือตัวเดียว
ข้างหน้าแหละ
ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้
หน้าบนเขา
คนละตี้กันนี่หว่า
ตัวสุดท้ายอยู่นี่ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมีระเบิดได้ยัดเลย
Enemies ahead!
มีระเบิดยัดเลยเพื่อน มันตายแน่ๆมันไม่รอดแน่ เฮ้ย
เฮ้ยดู โดนได้ไงอ่ะต้นไม้แหละ บุดท็อปคันไป
ไม่ถึงเดี๋ยวก่อนอุ้ยแม่งปลาเหมือนกันว่าแล้ว
โอ้ป่าแม่นไหว
Awesome.
ก็รอมันก็ต้องเข้ามา
แพ้ก็ให้มันรู้ไปสิวะ ไม่มีระเบิดวะ ฮันแน่ฮันแน่กูรออยู่ ต้องออกยิงพร้อมกันเนี่ย
เดี๋ยวมึงเจอระเบิดไฟกู
โดนไอ้สัส
นี่ระเบิดไฟควาย
ถึงปะวะ เฮ้ยไม่โดน
ถึง
โดนไอ้สัสตายสวย
พูด
ได้โดนระเบิดบุตรตาย
ปลาไปเมื่อกี้ปึ๊บ
เฮ้ย airdrop ตกตรงเรา
ไหนอ่ะ
บนหัวเลย
เฮ้ยใครซื้อข้างบน
ไหนอ่ะ
กู
ไหน
เฮ้ยมีรถมา โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ท็อปฮัลโหล help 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 มันมาแล้ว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  เฮ้ย ไอ้ท็อปมันวิ่งสวนมึงไปไอ้เชี่ย มึงไม่เห็นแล้ววะ
ไอ้เหี้ยอีกตัวเดียว
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยมันวิ่งมันสวนขึ้นมาได้ยัง
เฮ้ยมันขึ้นมาข้างบนได้ไงอ่ะ
ไม่ตามมาแล้ว
มัน คือวิ่งผ่านมึงไปมันวิ่งสวนคือมึงไหลเบียดไหลเลย
เหรอ
โอ้โห มึงมีตาไหมเนี่ย
ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง
ไม่มาไวมากเลยติ๊ก
โอ้ยสัตว์
เออไปไอ้ขอบใช่ป่ะ
ใช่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 
เดี๋ยวเขาบินไปหา
แสดงว่ามันขับมอเตอร์ไซค์ดีนะเนี่ยก็หากู
ชนต้นไม้ปะวะ
เกือบ
ตรงนี้มีรถปะวะไปดูกัน
ไม่มีไม่มีกูดูอยู่ มันต้องต่ำลงนิดหนึ่งอ่ะ เฮ้ยข้างหน้ามี buggy ลงเลยเดี๋ยวกู buggy ไปรับบุตร
เฮ้ยนี่มีตัวข้างหน้าใช่ไหม
แม่โคตรนิ่ม
สัตว์เอ้ย
แน่เป็นไง
โอ้ย ไอ้เหี้ยดูเลือดกู
เฮ้ย
อ่ะมึงไม่เอาเครื่องบินไปอ่ะ
โอ้ยเหี้ยคน
มึงไม่เอาเครื่องบินไปอ่ะกูจะไปเอารถไปรับบุตร
อ๋อโอเค
มาเอาเครื่องบินไปเลย กูรถไปรับบุตรเอง เฮ้ยเจอคน
นี่เข้าวงไว้เออ เออตรงนั้นไม่เป็นไร
ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
เออ
เบียบอท มันคือบอทมันคือบอท
โอ้แม่กูไม่น่ายิงบอทเลย โอ้เกือบ
<laughs>
เอาเจอรถพอดีเฮียรถสอง
ขับไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเจอในวง เฮ้ยทางซ้ายมีรถบุตร มันมาคนเดียวยิงยิง
ไหนวะ
มันมาคนเดียวมันมาคนเดียว
เฮ้ยมันเถินมันเถิน เฮ้ยจะพึ่งมันมาหลายตัว
เฮ้ยมีคนอื่นมีคนอื่นไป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 
มีเพื่อนมามีเพื่อนมา รีบ
หนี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 
ไหนวะ
มามาคุณโดนคุณโดน
เออ เอ้ยไอ้เหี้ยชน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 กูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมด ไปรถระเบิด
เติมยาเติมยาอยู่เติมยาอยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเค
เติมเลือด
ไอเอิร์ธจะ
ไปไปกูขับเอง
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา บุยขึ้นมา
อย่าชนกูนะ ห้ามชนกู
เนี่ยเกือบเลยดีดีนะโดดลงมา
ดักแม่งตรงแถวนี้ไหม
โอ้โหไปเข้าสะพานเถอะเอ้ย
อย่าเลยเราไม่รอด
ไอ้ข้างหน้ามีรถโอเคโอเคโอเค เฮ้ยใครยิง
วันนี้ เขาวงก่อนแล้วระวังอ่ะโหเลือดไม่มีแล้วหมดเลย3 โมง
เอาไงไปวงต่อไปได้ไหม
ไปเลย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 
โอ้ยไอ้เหี้ยคนบ้านน้ำ
บ้านน้ำตัวระวัง
โอ้ยเหี้ย
เออ
ไปแล้ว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 
เออ
เข้ารถฮอกไหมล่ะ หรือว่าไปก่อน
กูเลยมาแล้วกูเลยมาแล้วกูเลยมาแล้ว
โอเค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 กูไปด้วยกูตามไปด้วย เอ้ยใครยิง
เจอกันไกลๆกัน
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
บ้านน้ำบ้านน้ำ
อุ้ยรอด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 
ไปเข้านี่ดีไหมอ่ะ
ไม่มีรถมารถมาที่ดีท็อปมาที่ดี
เหรอ
มาทางไหน
Marked a location.
มาที่ดีที่ดี กำลังจะไปดี
ยิงปะล่ะ
ยิงไหมยิงไหม
ให้มันเข้าก่อนให้มันเข้าก่อนเขายิง
ให้มันขึ้นให้มันขึ้นก่อนให้มันขึ้นก่อนมันกำลังไปอยู่
เฮ้ย
เออ เฮ้ยคนขับรถขับรถ
เฮ้ย
โอ้ปืนดีจัดอ่ะ
เฮ้ยมันหนีแล้วไปเก็บของที่มันกัน มันหนีแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึง
มันมีสี่ตัวนะ
มีสี่ตัวเลยนะ
ก็มันขับรถหนีไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่เห็นอะ ไม่รู้ขับไปกี่ตัว
<laughs> โคตรสวย
เฮ้ยมันยิงมันยิง ใครยิงโดนมันไม่ได้ท็อปหรอ
ไอเอิร์ธยิงมั้ง
ไม่ใช่ไม่ยิงเลยกู
มันไปบ้านนู้นนะ
คือมันดีอ่ะ บ้าน
เฮ้ย
มันไปบ้าน
มันมีคนอยู่มีคนอยู่ไอ้ที่โดดอะ
เออ
อ้าวโดดไปเหรอวะ
ใครมีสโคปมั้งวะ
ปีใช่ปะ
มา
เอาเฮ้ยมันยิงแล้วมันยิงแล้วมันดีตัวแล้ว
ไม่ได้วะ
นี่เหรอวะ
หายไปแล้วไม่เห็นแล้ว
นี่ให้กูเห็นอยู่
กูไม่เห็นแล้ววะมันคงบินไปแล้วแหละ กูเจอแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ยยังอยู่นี่นะ
Marked a location.
โอ้โหไม่โดนเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยว
สวยเพื่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนว่ะ
เฮ้ย บุตรชุบที
เหลือตัวเดียวอะ
เดียวเหรอ
เหลือตัวเดียวเลยอะ
ดาวสอง
มันดาวสองแต่ไม่รู้ชุบยัง น่าจะชุบแล้ว
ไปต้นไม้ใช่ไหม
หมวกหลุดเลยเนี่ย เฮ้ยวงมาหาเราวะ
อ้าวไอ้เหี้ยดักยิงดิ
เจ้าเลย กูหายตัวไอ้ดับไม่เจอเฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เออไอ้ดับกูก็หาไม่เจอเหมือนกัน
ในโล่ในโล่ นั่นแน่ไอ้สัตว์
มีโลสองโลนะ
เสียงรถเสียงรถ รถมา ตรงต้นไม้
โอ้ยเยี่ยน็อกได้ไงวะแม่นเลยวะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นก่อน
น็อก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 ต้นไม้น็อก
เยี่ยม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  เดี๋ยวกูชุบพูดก่อน
อีกสองตัวมันจะมาเมื่อกี้ใช่ไหม มายังไม่รู้โอ้ยลืมดูท็อปเอิร์ธ
เสียงตีนอ๋อมันยังไม่ตายใช่ไหม
ยังไม่มายังไม่มา
เออ จะล้มแล้วจะล้มแล้วจะล้มแล้ว
โอเค
เออล้มแล้วมีตัวเดียว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
มีตัวเดียว
ตายวู้ฮู้
เออ
สวยมาก
จริงอ่ะ
เยี่ยมไปเลย
ช่วยสักคน
ฮ่าฮ่า โคตรเก่ง